ตอนนี้ที่ pattaya มีตลาดริมทะเลแล้วนะคะตลาดริมทะเลลานโพธิ์นาเกลือ
คะ
pattaya มาในรูปแบบโฉมใหม่มีร้านค้าขายของกินต่างๆกว่า
มี
50 ร้านตลาดนี้นะคะเขาจะเปิดขายกันตั้งแต่เช้าเลยขายยาวๆไปจนถึง4ทุ่มและโซนด้านหน้านะคะ
ที่ ขาย
จะมีที่นั่งติดริมทะเลอาหารในตลาดมานั่งกินชิลๆได้เลยจ้าใครที่มานะคะจอแนะนำให้มาช่วงเย็นๆอากาศดีไม่ร้อนแดดลมเย็นสบายส่วนด้านในตลาดนะคะ
ซื้อ จ้า บรรยากาศ ส่วน
มีของให้เลือกกินเยอะมากซีฟู้ดซาชิมิกุ้งหอยปูหอยแครงมีหมดค่ะใครที่มาเที่ยว
ทั้ง มา
pattaya นะคะแนะนำมาเดินเล่นหาของกินที่ตลาดนี้ได้เลยค่ะตามจอมาดูบรรยากาศกันได้เลยจ้า
จอ ค่ะ